สบายไป2 เดือน
แต่ไฟที่แล้วครับ
ก้านทองครับก้านทองครับ โอ้แล้ววันนี้เป็นไงพอใจไหมวันนี้พอใจไหม
อืดๆไปหน่อยครับ
ครับผม
ก้านทองเป็นไงบ้างน้อง
พอใจอยู่ใช่ไหม
เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ยังอืดอยู่ครับ
เป็นเพราะอะไรน้องชายถึง
น่าจะกินเยอะไปหน่อย
วันนี้นะ แล้วก็ระบบการย่อยยังไม่ดีเท่าที่ควร
ครับ
กินเยอะนี่เกี่ยวกับไหมที่เราโดนต่อยท้องทำท่าไม่ดีช่วง ยกสามไปยกสี่
เกี่ยว
เกี่ยวไหม
ตามก้านทองได้
คิดว่า
แล้วก็ผมยินดีด้วยนะฮะ
วันนี้เกือบไปเหมือนกันนะ
เกือบไปครับ
เราไปโดนอะไรของคู่ต่อสู้วันนี้ที่เราเกือบไปวันนี้
โดนหมัดครับ
โดนหมัดนะยกไหนน้องชาย
ยกสาม
ยกสามเลยเนาะ
โดนแล้วมันจุกหรือว่าไง
โดนนั่นจุกครับ มีอาการจุก
เพราะอะไรเรากินเยอะไปหรือว่ามันอืดเลย
เยอะไปครับ
เรากินกี่โมงอาหารมันไม่ย่อยหรือว่าไง
กินตอนตี 3กว่า
ตี 3กว่า
ตี 4
บ่ายสาม
ครับ
ก็ แต่ว่ายังดีที่สถานการณ์คุมสถานการณ์ได้ แล้วก็กลับมาชนะน็อกจังหวะที่โดนหมัดนี่เราคิดไหมว่าเราจะยืนอยู่รอดจังหวะนั้น
คิดอยู่ว่ายืนอยู่แน่ครับ
คิดว่ายังไหวอยู่นะ
ยังไหวอยู่
คิดว่าถ้าเกิดไม่ได้น็อกในเกมจะออกในรูปแบบไหน
ได้ ดูสีแพ้เลยนะ เฮ้ยอืดอย่างแรกครับ
เพราะว่า
มากครับ
จบยกสามมานี่ขึ้นยกสี่พี่เลี้ยงที่มุมเขาบอกเราว่าไงตอนนั้น
บอกให้เดินแทงยังไง
บอกให้เดินแทงเลย
ครับออกตีนนำเดินแทง
เรามองพี่เลี้ยงบ่อยในวันนี้
ครับ
เพราะความใหญ่ความยาวไหมที่ทำให้เราชนะเขานี้เกี่ยวกันไหม
เกี่ยวครับ
ทำให้ต้านพลังกำปั้นเขาอยู่
ครับ
แล้วก็เสียวไปเหมือนกัน
เสียวครับ
ขึ้น
กี่ไฟต์แล้วเนี่ยชนะมาน้อง
ชนะมาต่อ3ไฟต์ครับ
ที่กรุงเทพอะนะ
ไม่กรุงเทพ2ไฟต์ครับ
แล้วหลังนี้เป็นไง125 100เท่าไหร่110
116ครับ
เป็นไงกำลังดี
กำลังดี
หรือว่า มันใหญ่ไปหลวมไปหรือว่าเล็กไป
พอดีพอดีครับ
พอดีพอดีแต่ว่าผิดที่เรากินมากเกินไป
ครับ
เกือบไปเหมือนกันนะจังหวะนั้น
ครับ
โดนหมัดจุกไหมจุกไหม
จุกครับมีอาการจุก
เพราะว่ากินข้าวเยอะตอนช่วงบ่ายสามทำให้ย่อยไม่ทันแต่ว่าดียังคุมสถานการณ์ได้
ครับ
อยู่จังหวัดอะไรน้องชาย
อยู่จังหวัดชุมพรครับ
อ๋อชุมพร หลังจากนี้ไปนี่วางเป้าหมายอนาคตตัวเองยังไงเนาะ
ก็ต่อยไปเรื่อยว่าจะเอาแชมป์ประเทศไทยสักเส้น
อ๋อแต่เราแชมป์สักเส้นหนึ่งนะ
อันนี้คือเป้าหมายของเราเลย
ครับ
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากฝากถึงใครบ้างอะน้อง
ก็พี่น้องจากบ้านผมทำสำเร็จแล้วนะครับผมวันนี้ผมหนาแล้ว
มีอัดฉีดไหมน้องชายวันนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีนะขึ้นมาเป็นต่อเนาะ
ต่อแพงด้วย
อ่ะ
ครับวันนี้ยินดีด้วยครับน้องยินดีครับ
ยินดีด้วยครับ ก็เป็นทางด้านเจ้า ก้านทอง ทองเมืองหลังสวน